ก็สวัสดีครับผมโอ้โหไม่ได้พบกันนานเลยนะครับเกี่ยวกับการเล่นเกมของ Seven Knights นะครับหลังจากที่ ตัวเกมออกมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับก็ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ ผมก็เลยตอนแรกก็ไม่ติดหรอกแต่ตอนนี้คือติดแล้วในภาคนี้นะครับ ก็เอามาเป็นอะไรอ่ะ มาบอกกันแล้วกันว่าจะมีเกม Seven Knights ให้ดูนะครับ สำหรับตัวผมเนาะเล่นยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็ง่ายๆเลยก็คือว่า จะบอกเทคนิคในการเล่นของผมว่าผมทำอะไรบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับในอนาคตอันใกล้นี้เองเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่1แล้วนะครับ นะ ก็คือว่าตัว เนี่ย mission รายเดือนนะครับมันจะรีวันที่1ก็คือวันนี้วันที่31พรุ่งนี้ก็วันที่1แล้วนะครับ ก็ผมก็จะเตรียมของ เอาไว้ทำคอนเทนต์แล้วนะครับผมก็มีเงิน42ล้านนี่เตรียมไว้ละ42ล้านสะสมมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อเอาไว้ เป็นคอนเทนต์ในอนาคตนะครับผมแล้วก็ ตัวพลังศักดิ์สิทธิ์นี่ก็เตรียมไว้เลย น่าจะวันที่2แหละ1-2นั่นแหละครับผมจะสะสมให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็เรามา ถลุงเงินกันดีกว่านะครับนะ แล้วก็พวกกายภาพอะไรเงี้ยอัปเกรดตัวที่เราจำเป็นที่ต้องใช้นะครับ ผมจะแนะนำดีกว่าแนะนำในอนาคตว่าถ้ามือใหม่อ่ะควรจะอัพตัวไหนก่อนดีที่สุดเพื่อเอาไว้ผ่านด่านอะไรเงี้ยนะครับผม นะฮะ นี่ผมเก็บสะสมแล้ว999บวกแล้ว แล้วต่อมาก็ การปรับ arena นะครับ นะผมก็ยังไม่กล้าฟันธงนะครับว่าควรจะใช้ตัวละครไหนดีเพราะว่า arena เนี่ยค่อนข้างที่จะโหดมากนะโหดมากถ้าตัวไม่พร้อม ปั๊มไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็พวก ปัจจัยมันเยอะครับปัจจัยมันเยอะต้องบอกตามจริงว่า ในการลงเนี้ยปัจจัยเยอะมากนะเดี๋ยวลงให้ดูว่า ขนาดเนี้ย ยังแทบสู้ไม่ได้นะ เดี๋ยวลงไปดูครับ สไปซ์ผมก็มีนะแต่ผมไม่ได้ใช้แค่นั้นเอง เห็นปะ โอ้โหไม่เข้าเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โหอะไรน่าเถื่อนจริงครับเถื่อนจริงครับ เพราะผมยังไม่ได้ปั๊มตัวละครให้มันถึงขีดสุดด้วยแหละเอาไว้มาทำคอนเทนต์ด้วยแหละทีเดียวนะครับผม แล้วก็สงครามชิงชัย นะครับผมก็จะมาอธิบายนะครับว่ามาเล่นยังไง ในอนาคตนะครับ แล้วก็ ดันพัฒนาตัวเนี้ย ผมก็ผ่านมาหมดแล้วนะ เดี๋ยวเอาไว้ จะมาแนะนำเพื่อนๆมือใหม่เลยนะมือใหม่ว่าเอาตัวละครไหนดี มาลงบ้างได้บ้างนะครับสำหรับมือใหม่แบบมีตัวไม่เก่งอ่ะตัวฟ้าๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะ แต่ว่าตอนนี้ถ้าผมลงมันก็จะบวก 20% ละ พวก 35% แล้วแต่ว่าเอาไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะผมก็ลงไปหมดแล้วนะครับชั้น 10 ต้อง 1 2 3 4ครบทุกด่านแล้วแหละเอาง่ายๆ <laughs> แล้วก็ raid 4นะครับผมก็จะมาแนะนำว่าควรใช้ตัวไหนลง อะไรอย่างนี้แต่ว่าสำหรับบางคนอาจจะรู้แล้วแต่ว่าผม ต้องบอกตามตรงเอาไว้เป็นมือใหม่เนาะ เราต้องอัพอะไรดีมั่งอัพอะไรดีเอาตัวละครไหนดีปั๊มตัวละครไหนก่อนเนี่ยแล้วก็ raid 8 คนนะครับผมนะ นี่ แล้วก็ต้องบอกตามจริงว่าชั้น 11 ผมลองแล้วนะมันไม่ไหวนะครับเราต้องปั๊มตัวละคร เราต้องสูงในระดับหนึ่ง ใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะนะ ก็เก็บไว้เป็นคอนเทนต์ขึ้นชั้น 11นะเอาไว้ผ่านเงินเล่นๆนะครับ นะ เป็นชั้นที่ลำบากจริง ลำบากแล้วก็ dungeon รายวันก็คงจะไม่มีอะไรพูดอะถ้าเพื่อนโหดเราก็โหดแค่นั้นเองครับ <laughs> คือปาร์ตี้อ่ะถ้ามีคนโหดอยู่ในทีมมันก็จบแล้ว แล้วก็พูดถึงหอคอยไม่สิ้นสุดนะครับหอคอยไม่สิ้นสุดก็อยากจะทำให้ดูนะครับทีละชั้นเพราะว่า หลังจากเนี่ยครับหลังจากที่ชั้นที่61ขึ้นไปเนี่ย ผมบอกตามตรงนะสู้กับตัวเนี้ย เวลล่าเนี่ย ลาเมียนะครับเวลล่าเนี่ยคือค่อนข้างยากมากเลยนะครับเพราะว่าพิษของเธอค่อนข้างแรงมาก พิษเธอแรงจนตัวละครตัวเราอ่ะไอตัวกันพิษของเราอ่ะ ไร้ความหมายเลยนะตัวนี้เนี่ย ไร้ความหมายเลยนะเพราะว่าตัวนี้มันยังเป็นตัวสีเขียวอยู่แม้ว่าเราจะปั๊มเต็มแต่ว่ามันก็ยังไม่คุ้มค่าเท่าไหร่นะครับ อันนี้ต้องบอกตามจริงว่ายังไม่คุ้มค่าเท่าไหร่เพราะว่าเรายังบางเกินไป ต้านพิษแล้วก็ตามอ่ะแต่ยังบางเกินไปนะ รอในอนาคตแล้วกันครับ หาวิธีชนะให้ได้ก่อน ครับแล้วก็ <coughs> เรื่องกระดานในพวกเนี้ย ผมก็เคลียร์เกือบจะหมดแล้วนะ ขาดแต่ตัว อากิล่านะครับคือตัวละครตัวเนี้ยตัวเนี้ยเห็นไหมครับ ตัวผู้หญิง support อ่ะเนี่ยตัวนี้ครับถ้าผมไม่มีนะครับไม่มี จนเพราะว่าด่านนี้คือบอสมันตบโหดมากครับคือตบ2ทีดับได้เลยนะ ตบ2ทีดับได้เลย เราไม่ไหวถ้า ตัวละครยิงไกล เราไม่ดีพอเพราะว่าตัวละครบอสนะครับยิ่งบอสลดเหลือประมาณ 50% มั้งมันจะเพิ่ม damage แล้วก็กับเกราะนะทำให้เราต้องมีตัวละครที่ลบ ผลประโยชน์ของศัตรูนะครับเนี่ย skill อย่างเงี้ย ขจัดผลที่เป็นประโยชน์ของศัตรูออกนะครับ ถ้าไม่เอาออกโอ้โหตีเป็น 100% อะ ตีเจ็บมาก นะครับผม น่าจะไม่มีอะไรพูดแล้วมั้ง สงครามกิลผมก็เข้าเพิ่งออกจากกิลเก่านะครับ เข้ามากิลใหม่เพราะว่ากิล กิลเก่าเนี่ยคือ เลิกเล่นกันไปเยอะ คือไม่ค่อยอ่อนกันนะครับทำให้พวก skill ที่ผมอยากจะใช้อ่ะ มันไม่ถึงขั้นอ่ะทำให้เราไม่สามารถไปต่อได้ครับ อย่างเช่นเนี่ยพวก buff ต่างๆเนี่ยเราต้องการไง เอาไว้สู้กับบอสอะไรเงี้ยมันไม่ได้ ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับผม แล้วก็พวกวัตถุดิบอะไรพวกเนี้ย ผมก็เตรียมไว้แล้วนะ เอาไว้ใช้วันที่2นะครับ เดี๋ยวเราจะมาผ่านเงินไปพร้อมๆกันนะครับ 42M ผมว่าน่าจะไม่พอแล้วก็
Oh my, looks like you could use some new.
ตัวรูบี้นะครับ ก็ 36,000 นะครับ ก็น่าจะหมด เพราะว่าเอาไว้ปั๊มแน่นอน <laughs> ปั๊ม rate 11อ่ะ เราต้องขึ้นให้ได้ครับ เราต้องขึ้น 11 ให้ได้ เพราะว่าเราจะใช้ตัวนี้นะ บรรณาการเนี่ย เราต้องเอาตัวเนี้ย เพื่อเอามาแลกเป็น พวกไอเทมบวกอะครับ คือระดับตำนานบวกอะตำนานพัดอะครับ เผื่อบางคนไม่เข้าใจ ตำนานพัด ยังไงดี ไม่มีตัวอย่างเลยเหรอ ตัวอย่างอยู่ไหน ตัวอย่าง ไม่มีตัวอย่างครับ เสียใจด้วย มันอยู่ตรงไหนนะแปลงเครื่องประดับถูกแล้ว แปลงเครื่องประดับ อ๋อนี่อย่างเงี้ย คือเรารวมปุ๊บ ก็กลายเป็นผนึกแห่งแสงใช่ไหม ก็เอาไอเทมตำนาน2อันมาบวกกลายเป็นตำนานบวกนะครับ แล้วก็เลือกเอาพวกนี้ นะครับผม แล้วก็ ไอเทมของผมก็อยู่ประมาณนั้นแหละ นี่แบบปั๊มมาแบบปั๊มมา ก็ถือว่ายังไม่โหดเท่าไหร่นะ โอเคครับผม ยังมีเรื่องอะไรพูดอีกไหมเอ่ย พวกกิจกรรม 77 กิจกรรมตอนนี้สงครามกิลน่าจะทันอยู่นะ น่าจะทันอยู่ โอเคนะครับผม สงครามกิลอะไรอย่างนี้ น่าจะหมดแล้วแหละ นะ เดี๋ยววันที่2เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ เพราะว่าวันที่2มันจะเป็นวันที่รี ของตัวใบเรียกนะครับ
Curious about your fate?
เนี่ยครับ เนี่ย ใบเรียกตัวเนี้ย ระยะเวลาก่อนปิดปรับปรุงระบบนะครับ วัน 4/2 ก็คือ วันที่4เดือน2 เอ้า เปลี่ยนเวลาแล้วเหรอ เอาเปลี่ยนเวลาเนี่ย ก็ช่างมันครับ ไม่เป็นไร โอเค น่าจะไม่มีอะไรพูดแล้วนะครับ ก็เอามาเกริ่นๆเฉยๆนะครับ ว่าผมพร้อมแล้วใน คอนเทนต์ในอนาคตนะครับผม โอเค ผมพูดอะไรไปแล้วบ้างอะ ระดับยากสุดผม ยังไงดี เอาไว้ คุยกัน คลิปหน้าแล้วกัน นะตอนนี้เขา <laughs> เคาะบ้านแล้ว เขากำลังทำบ้านอยู่นะครับอาจจะได้ยินเสียงตุบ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  นะครับแล้วก็มาพูดถึง rate ในการตีนะครับไอ้พวกเนี้ยนะครับไอ้พวกเนี้ย เนี่ยไอ้พวกเนี้ยผมก็จะมาบอกเทคนิคนะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่เชี่ยวเท่าไหร่นะแต่ว่า เดี๋ยวเรามาบอกเทคนิคดีกว่านะครับให้มันได้คะแนนเยอะที่สุดอะเอาง่ายๆดีกว่า แล้วหมวดฝึกซ้อมก็ไว้ฝึกก่อนแล้วก็ค่อยลงจริงนะครับ แต่ละ อันเนี่ยแต่ละอันเนี่ย มันมีการแก้ทางด้วยนะครับเราต้องอ่านดีๆนะครับอย่างเช่นความหวาดกลัวอย่างเงี้ย เราก็เอาไอ้เสือเนี่ย มาช่วย เพราะว่ามันกันความหวาดกลัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เกริ่นๆไว้ก่อนแล้วกัน มัน โหย เกมนี้มันอะถ้าเรารู้อะ แล้วก็ตัวนี้มีใบใช่ไหมแล้วก็เอาตัว แก้ใบมาอะไรเงี้ย นี่ตัวนี้แก้ใบ แต่ผมยังไม่ได้อัพนะยังไม่อัพ นี่การสถานะใบเงี้ย โอเคครับมาเกริ่นแค่นี้แหละเดี๋ยว เราเจอกันใหม่ไปจริงๆแล้วครับผมบ๊ายบายครับ